จากคนที่แข็งแรงทำงานอาจารย์ช่วงนั้นช่วงช่วงที่เกิดก่อนโควิดนะคือแข็งแรงทำงานได้ปกติ อยู่ดีมันทรุดลงไปเองของมันเลยปวดกระดูกแล้วนอนลุกก็ไม่ได้
อืม น่ะ ปวดข้างในกระดูกเลย การหายใจ
ปวดข้างในกระดูกครับวันนอนไม่ได้แล้ววันแรกวันที่สอง พอเป่าเสร็จวันที่สามดีขึ้นนอนได้สบายนอนแบบ นอนแบบไม่อยากลุกขึ้นมาเอาฉันยาก็ได้นอนแบบ
อ่าโอเคครับยังไงก็ขอให้หายไวๆวันนี้กลับวัดก็พักฟื้นในเร็ววันนะครับคืนตัว ฟื้นธาตุขันธ์ในเร็ววันนะฮะเดี๋ยวถ้าถึงวัดยังไงก็อีกวันสองวันก็เป่าอีก
ครับ
ซ้ำนะฮะ
ครับผม
สักครั้งสองครั้งก็โอเคแล้ว
ครับเป่าซ้ำ
ครับผม
เอามันให้ หายไปเลยครับอาจารย์
อ่าอ่าตอนนี้ก็ดีหายแล้วแหละถ้าถ้าตรวจหาเชื้อไม่เจอก็แสดงว่ามัน ไปละ
ไปแล้วมันกลัวอาจารย์ไปละมันกลัวก็เลยปิดปัญญา
<laughs> เห็น
ไปแล้วการก็ วันสองวันแรกที่ก็บอกว่าหนักพอสมควรก็ ใส่ท่อออกซิเจนใส่เครื่องช่วยหายใจ อาการก็ไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนั้นก็ มีอาการ มาวันแรกก็คือมาด้วยอาการเหนื่อยหอบ แล้วมีเชื้อลงปอดทั้งสองข้างด้วยทั้งมี ปอดอักเสบ มีอาการแทรกซ้อนก็คือโรคเบาหวานโรคความดันโรคอ้วนแล้วก็ โรคทางระบบทางเดินหายใจเป็นเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วพอมาถึงวันที่สองเนี่ยมาเจออาจารย์เนี่ย ก็คือ เป่าให้ก็มีอาการดีขึ้น พอวันที่สามมาคุณหมอให้ย้ายจาก โรงพยาบาลประสิทธิประสงค์มารักษาตัวต่อที่มหา ห้าสิบพรรษามหาวิทยาลัยนครก็ดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ ดีขึ้นมากเลยก็คือ ไม่มีเอฟเฟกต์ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นคือแบบระงับดับสูญไปเลย ตรวจหาเชื้อก็
อืม
ตรวจหาเชื้อในปอดก็ไม่เห็น ตรวจเลือดก็ไม่เห็น
อืม
ค่าออกซิเจนจากต่ำสุดวันนั้นลงสุดคือเจ็ดสิบ
ครับ
แปดสิบ ขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงร้อยเมื่อวานนี้ร้อยหนึ่งหมองงเลยว่าขึ้นมายังไงสองวันมามาได้ร้อยหนึ่ง
อืม
ทุกอย่างเลยคือ
ท่านนอนโรงพยาบาลกี่วันนะฮะ
อยู่ที่ ไอ ซี ยู โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์ตั้งแต่วันอังคารนะครับสิบเก้า
อ๋อนี่วันเสาร์ที่ยี่สิบสามอ่าครับ
มาอยู่ที่ห้าสิบพรรษาสองวันอยู่ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นี่สามวัน
อืม ครับ อืม
ถือว่า ดีในอาการในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังต้องเฝ้าระวังกักตัวไม่ให้ไปปะปนกับเพื่อนเขาอยู่
ครับครับ
ประมาณ ยี่สิบวันทางโรงพยาบาลให้จัดยาแล้วก็ พักผ่อนร่างกายที่วัดเพราะว่ามันอยู่ในช่วงเข้าพรรษาก็เลยขอโรงพยาบาลกลับ
อืมจะให้กลับวัดวันไหน
จะให้กลับวันนี้
อ๋อกลับวันนี้
กลับพักวันนี้แหละ
เอาสาธุสาธุ เอา ดีละดีละ อนุโมทนา
มันเห็นผล สองวัน
อ่า
ตอน จะรอดด้วยซ้ำเขาบอกว่ามันลงปอดแล้วครูบามันเอาไม่อยู่แล้วนะ
ครับครับอืม
ปงไปทางทาง เขาเลยปงแล้วว่าเออไปก็ไป ก็เกิดมาในพระศาสนาแล้วไปก็ไปทำความดีแล้ว
อืม หมอบอกให้ปลงแล้วเหรอ
เขาบอกให้ปงแล้วเพราะว่ามันลงปอดแล้วเอา
<laughs>
ยังไงก็เอาไปฟัง
อ่าโอ้ อ่า <laughs> ดีเลย
มัน มันครูบาอาจารย์ยังไม่อยากให้ไปทางนู้นมากกว่าเพราะยังมันยังอยากให้ช่วยคนอยู่
ครับครับครับ อ๋อได้เรียนรู้สภาวะเอ่อใกล้พญามัจจุราช ได้เข้าถึงธรรมได้ใกล้ธรรมได้เห็นธรรมเลย เนี่ยทุกขเวทนาที่ที่สอนธรรมได้สุดยอดแล้ว
โอ้ ตอนนี้สุดยอดครับอาจารย์ทรมานจริง
<laughs> ผมเจอมาแล้วอืม
ทำไง รู้สึกดีเลยแหละ
ใช่ สุดท้ายเราจะต้อง รู้สึกตัวเราจะต้องกลับมาอยู่กับลมหายใจกลับมาอยู่กับตัวเองอยู่กับ ปัจจุบันเนี่ยที่ครูบาอาจารย์สอนกรรมฐานเนี่ยได้ใช้ช่วงนี้แหละ
ที่จะ
<laughs>
เจตนาเรื่องมาภาวนาจริงๆแล้วครับ
ใช่ใช่
ภาวนาไปแต่ตอนนั้นน่ะคือแบบไม่คิดว่าตัวเองจะรอดมาถึงขนาดนี้ไม่คิดว่าจะฟื้นกลับกลับมาถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้
ครับครับ อืม
เดียวมากฉันข้าวไม่ได้เลยวันแรกฉันข้าวต้มก็ไม่ได้ฉันอะไรก็ไม่ได้
อืม
เพราะว่าฉันงานเริ่มดีขึ้นดีขึ้นฉันข้าวมาเมื่อวาน ฉันข้าวกล่องไปสามกล่อง
ครับ
การเยอะเลยอาจารย์
อืม เอาดีละครับผมดีละดีละ